กับอัญมณีแห่งความมั่งคั่ง อัญมณีแห่งคำสัญญา ต้นไม้แห่งอัญมณีนะฮะแล้วก็แดวารูนะ แรงดึงดูดของสายรุ้ง คลื่นน้ำซัดทลาย พายุใหญ่ Terraforming Dark Armed Dragon สัตว์อัญมณี Amethyst Cat นะฮะ แล้วก็สัตว์อัญมณี Emerald Turtle นะ แล้วก็ Cobalt Eagle Effect Veiler อัญมณีแห่งการนำทางนะ ก็เป็นเวทปกติ ตำแหน่งของสายรุ้งนะ โอเค แล้วก็สุดยอดเทพ สัตว์อัญมณี Rainbow Dark Dragon นะ ก็การปลดปล่อย อัญมณี อ๋อเวทสวมใส่ด้วยนี่ว่า สัตว์อัญมณี ยอด สุดยอดเทพอัญมณี อ้าว แต่สวมใส่ได้เฉพาะสัตว์อัญมณีกรรม โอเค สัตว์อัญมณี Ruby Carbuncle Topaz Tiger และ Sapphire Pegasus นะ แล้วก็ไหแอบโลภ หลงทางไร้ที่สิ้นสุดนะฮะ แล้วก็ โอ้ย ไอ้เนี่ย คนมาทุกหาอะไรมานักหนาวะเนี่ย โอ้โห ก็นะ โอเค ก็เป็น deck อัญมณีนะ เป็น deck สัตว์อัญมณี ไอ้ที่จริงเนี่ย นะ ไอ้พวก monster เนี่ย ไอ้พวก monster เหล่านี้เนี่ย มันไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย ส่วน Dark Armed Dragon ก็มีอยู่นะ แต่อยู่ในภาคของ GX ซึ่งก็เป็น Armed Dragon Level 7นี่แหละ แต่กลายมาเป็น Dark Armed Dragon Level 7นะฮะ ก็คือ อยู่ใน deck ของไอ้นี่ อะไรอะ deck ของมันโจเมะนะฮะ